ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมคะ สำหรับมื้อนี้เป็นเช้าของวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 เนาะค่ะเนาะ ซึ่งเป็นเช้าวันหยุดค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับมื้อนี้หลายท่านหลายคนก็พักผ่อน หลายท่านหลายคนก็ไปวัดไปวา หลายท่านหลายคนก็ไปเที่ยว แล้วแต่ความพร้อมของไผของมันเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้แอดเจ๊นางก็อยู่บ้านสบายๆค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่ามีภารกิจต้องเฮ็ด ทำความสะอาดบ้าน ซักผ้าซักแพรเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เนาะ แต่ก่อนอื่นที่แอดจะไปเฮ็ดงานในบ้าน แอดขอลงตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยของเจ๊นางให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนำ เพราะว่างวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วเข้า 43 ค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดที่แล้วเข้า 43 หลายท่านหลายคนกะบอกว่าเจ๊นางอยากเบิ่งสูตร ท่านผู้ชมคะ ถ้าเว้าเรื่องสูตรมันต้องบรรยายโดนเด้ เพราะว่าแอดบ่ได้ไลฟ์สด แอดอัดคลิปนะคะ คลิปมันจะประมาณ 8 ถึง 10 นาทีนะคะ เพราะฉะนั้นแอดก็เลยเอาตัวเลขแนวทางมาฝากท่านผู้ชมเลย บ่ต้องเบิ่งสูตรนะคะ ซึ่งสูตรตัวเลขแนวทางนี่ เข้าทั้งบนทั้งล่าง เข้ามาตั้งแต่งวด 544 จนฮอดปัจจุบันนะคะ จนฮอดวันที่ 16 กุมภานะคะ ซึ่ง 1 มีนาก็มีความมั่นใจว่าจะเข้าคือเก่านะคะท่านผู้ชมคะ ไม่บนก็ล่าง แต่ว่าช่วงนี้เข้าล่าง เข้าล่างมานี่ตั้งแต่งวด 09 09 ก็ล่าง 43 ก็ล่าง งวดนี้สิเป็นบนหรือสิเป็นล่าง แต่ว่าเลขบนกับเลขล่าง สูตรของแอดชนกัน บนกับล่างของแอดชนกันนะคะ เดี๋ยวแอดจะให้เบิ่งนำกันไปเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวแอดจะลงสูตรนี้ให้ก่อนนะคะ สูตรนี้นี่ได้ทั้งบนทั้งล่าง แต่ว่ามาล่างสองครั้งแล้วนะคะ มาล่างสองเทื่อแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่าตัวเลขแนวทางนี้จะเป็นบนหรือเป็นล่าง ท่านผู้ชมก็พิจารณาบนล่างไปเลยนะคะ ส่วนมากนะคะ ส่วนมากแล้ว จะออกตัวตรงค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวด 09 ก็ออก 09 ตรงๆ พองวด 43 ก็ออก 43 ตรงๆ แต่ว่าเป็นล่าง งวด 79 79 น่ะออกตัวกลับ แอดให้ 79 ออก 97 งวด 44 กับ 44 ตรงๆ เอาท่านผู้ชมไปเบิ่งไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ว่าตัวเลขแนวทางของเจ๊นางสิเป็นตัวใด สิแม่นตัวใด ท่านผู้ชมมักชอบนำบ่เนาะค่ะเนาะ มักชอบนำบ่ ถ้าไผมักไผชอบก็จัด ถ้าไผขัดก็ผ่านค่ะ บ่เป็นหยังค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางของเจ๊นาง เลขรัฐบาลไทยนี่บ่ออกมาหลาย จะมีของพ่อพรหม มีของเจ๊นางซะส่วนหลายนะคะ ซึ่งก็เข้าดีมาตลอดนะคะ ก็ท่านผู้ชมก็พิจารณาอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เที่ยวนี้แอดว่าสิเฮ็ดสูตรสามตัวอยู่ เพราะว่าเคยเฮ็ดสูตรสามตัว มันเข้ามาติดต่อกันสองงวด หลังมานี่บ่มีเวลา เพราะว่าสูตรสามตัวมันต้องใช้หลายอย่างมาคำนวณ มาประกบ หลายขั้นหลายตอนค่ะท่านผู้ชมค่ะ จั่งได้ออกมาเป็นสูตรสามตัว แอดก็อยากมีเวลาเฮ็ดคือกัน แต่ว่ามันต้องใช้สมาธิแหน่จักหน่อย แอดเฮ็ดสองสามงวด แอดก็ถืกเลขสามตัว แต่ว่าเป็นคนที่บ่ค่อยซื้อเลขหลายแค่นั้นเองเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาแอดสิพยายามเฮ็ดอีกเทื่อหนึ่ง เพราะว่าเจ้าของก็อยากถืกคือกันนะคะ เอาท่านผู้ชมค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะ ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่ 1 มีนาคม 2567 นำกันว่า ตัวเลขแนวทางชุดนี้ท่านผู้ชมมักชอบนำบ่นะคะ ไปดูด้วยกันเลยค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางให้เห็นกันจะๆ เนาะค่ะเนาะ ว่าชุดนี้ รัฐบาลไทยชุดนี้ท่านผู้ชมมักชอบนำบ่นะคะ มีแค่นี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มีแค่ อันนี้คือสูตรชุดเต็มเลย ชุดเต็มเลยนะคะ ชุดเต็มเลย บนล่างวิ่งรูดที่ 8 กับ 9 บนล่างวิ่งรูดที่ 8 กับ 9 มี 98 99 08 09 18 19 28 29 38 39 88 อันนี้มันซ้ำกัน มันซ้ำกันเนาะค่ะเนาะ แอดเขียนซ้ำกัน มันสิออก 99 ก็บ่จัก แต่ว่าตัวเลขที่เน้น ตัวเลขที่แอดเน้นที่สุดนะคะ คือ 9009 เอาตัวเน้น เดี๋ยวแอดจะเขียนให้ เน้น เน้น 9009 92 29 99 อันนี้คือเน้นล่างนะคะ เน้นล่าง อาจจะบนอยู่ในนี่ก็บ่รู้จัก แต่ว่าแอดเน้นล่าง แอดเน้นแค่นี้นะคะ อันนี้คือเน้นแค่นี้ เอา อันนี้เน้นล่างนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนำกันนะคะ ตัวเลขแนวทางชุดนี้นะคะท่านผู้ชมขา ตัวเลขแนวทางชุดนี้ บนล่างนะคะ บนล่าง แต่ว่าเข้าล่างมาสองงวดแล้ว เข้าล่างมาสองงวดแล้ว แต่ก่อนนี่เข้าบน บน บนมาตลอด ฮอด 97 797 พอมาฮอด 09 เป็นล่าง งวดเมื่อกี้นี่ก็ 43 ก็เป็นล่างนะคะ งวดนี้สิเป็นบนหรือเป็นล่าง แอดก็บ่รู้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นล่าง แอดขอเน้นตัวนี้เนาะค่ะเนาะ 0990 2992 99 แค่นี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่คือตัวเลขแนวทางของเจ๊นางนะคะ ตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยของเจ๊นางมีแค่นี้ ท่านผู้ชมพิจารณาอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มักชอบตัวใดก็จัด เพราะว่าเลขทั้งหมดมี 11 ชุด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 มี 11 ชุดนะคะ ท่านผู้ชมพิจารณาเอา แต่ว่าถามว่าเจ๊นางมักล่างมักสามตัวนี้นะคะ ท่านผู้ชมมักชอบก็จัดนำนะคะ มีแค่ 90 09 92 29 แล้วก็ 99 แค่นี้ นี่คือชุดเน้นล่างนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าจน เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณมากสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืมแชร์ไป อย่าลืมกดติดตามไว้ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่เพื่อจะได้บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ตัวเลขเด็ดๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวย เดินทางไปไสมาไสขอให้ปลอดภัยไร้กังวล เจอแต่สิ่งดีๆ มีโชคเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ